สวัสดีครับคุณผู้ชมครับศิลป์สโมสรวันนี้อยู่กับผมอาทิตย์กลิ่นวิชิตนะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นผ่านตาไปนะฮะก็คือส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตยามค่ำคืนของกรุงเทพมหานครครับผู้คนส่วนหนึ่งอาจจะหลับไหลไปแล้วในเวลานั้นนะครับแต่ว่าก็มีอีกหลายชีวิตครับเพิ่งเริ่มต้นฮะไม่ต่างจากหลายชีวิตในเมืองใหญ่ทั่วโลกนะครับซึ่งภาพที่ทำให้เห็นนี้เราก็ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของสังคมทั้งเมืองแล้วก็ผู้คนนะฮะรวมถึงการเปลี่ยนแปลงจากสังคมในอดีตมาสู่สังคมใหม่การเป็นเมืองกลางคืนก็เกิดปัญหาแล้วก็กระทบกับชีวิตของผู้คนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเหมือนกันนะครับผู้ร่วมรายการของเราในวันนี้ครับเป็นผู้ศึกษาประวัติศาสตร์เรื่องราวของชีวิตคนกรุงยามค่ำคืนนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของผลงานหนังสือกรุงเทพยามราตรีครับที่พูดถึงความเปลี่ยนแปลงจากการกลายสภาพของกรุงเทพมหานครนะฮะจากอดีตกลายเป็นเมืองกลางคืนนะครับคุณวีรยุทธ์ปีสาลีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้องถามหน่อยว่าเอ๊ะทำไมคุณวีรยุทธ์ถึงสนใจศึกษาเรื่องของการเป็นเมืองกลางคืนของกรุงเทพมหานครฮะ
จริงๆแล้วการเป็นเมืองกลางคืนเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาประวัติศาสตร์สังคม คือสนใจที่จะศึกษาประวัติศาสตร์สังคมอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็เลยลองไปดูว่ามีงานศึกษาอะไรมาบ้าง
อืม อืม
ที่พบก็คือเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็เกี่ยวกับการพักผ่อนหย่อนใจ
อืม
แต่ยังไม่พบว่า ยังไม่มีการศึกษาประวัติศาสตร์ของชีวิตยามค่ำคืน
คือจริงๆคือชีวิตคนทั่วไปคนปกติความเป็นแปลงปกติเนี่ยพูดถึงแล้ว
ใช่แต่ว่ากลางคืนยังไม่มี
แต่ว่าชีวิต กลางคืนมันไม่มี ใช่ไหมฮะจริงการที่กรุงเทพเปลี่ยนแปลงเป็นเมืองกลางคืนเนี่ยครับมันมีความน่าสนใจมันมี
ใช่ครับ
มันสะท้อนเรื่องราวอะไรให้เราได้รับรู้บ้างครับ
มันมีความหลากหลายเพราะว่ากรุงเทพเป็นเมืองหลวงแล้วก็เป็นเมืองใหญ่ใช่ไหมครับ
ฮะ
หลากหลายในด้านต่างๆซึ่งถ้าพูดถึงถ้าเป็นเมืองอื่นๆแน่นอนว่ากลางคืนเราก็จะนอนหลับอย่างเดียวแต่กรุงเทพนะคะช่วงเวลากลางคืนยังเป็นช่วงเวลาของการทำงานก็ได้
ใช่ไหม อืม
ช่วงเวลาของการหารายได้การพักผ่อนหย่อนใจการสังสรรค์สนทนาต่างๆกรุงเทพยังถ้าพูดถึงเรื่องของโครงสร้างทางกายภาพเมืองเนี่ยกรุงเทพก็ได้รับการพัฒนาใน
อืม
เรื่องของแสงไฟ ถนนหนทางต่างๆมียวดยานพาหนะที่สามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตยามค่ำคืนได้ในเรื่องของเศรษฐกิจก็มีการพัฒนา เศรษฐกิจการค้าแบบทุนนิยม
ครับ
นะครับมีกลุ่มคนที่หลากหลายทั้งชาวไทยชาวสยามชาวต่างชาติเองหรือว่าชาวจีน
อืม อืม จริงๆสภาพที่เห็นยุคนั้นจริงก็อาจจะไม่ได้แตกต่างจากเมืองที่เป็นเมืองอาณานิคมอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อุษาคเนย์ยุคนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจะคล้ายคลึงกันโดยเฉพาะที่เมืองสิงคโปร์หรือว่า เซี่ยงไฮ้ฮ่องกง เพราะว่าวิถีชีวิตยามค่ำคืนในช่วงเวลาเนี้ยในช่วงตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ถึงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเรียกว่าอยู่ในช่วงที่
อืม
สยามหรือประเทศไทยเนี่ยก็กำลังปรับปรุงประเทศ
อืม
ให้ทันสมัยแบบตะวันตกดังนั้น อิทธิพลของตะวันตกก็มีส่วนอย่างมากแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอิทธิพลในช่วงของยุคอาณานิคมครับ
อืมครับคือจริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยคนทั่วไปนะคุณ วีรยุทธ์ฮะอาจจะมองว่าเอ๊ะกรุงเทพนี่น่าจะเป็นเมืองกลางคืนในยุคสมัยทหาร GI เข้ามาสงครามเวียดนามหรือเปล่าหลังปี 2500 ไปแล้วใช่ไหมฮะเราก็จะเห็นว่า มีสถานบันเทิงเกิดขึ้นมากมายมีศิลปินนักดนตรีในยุคนั้นนะก็เกิดขึ้น เยอะแล้วปัจจุบันก็หลายท่านก็ยังมีชื่อเสียงอยู่จริงๆแล้ว มันเกิดยุคนั้นหรือ ต้องย้อนกลับไปไกลแค่ไหนฮะ
จริงๆแล้วงานชิ้นนี้พยายามที่จะเปิดมุมมองใหม่ว่า ตามความเข้าใจเราเนี่ยอาจจะคิดว่ายุค 2500 ในยุคของจอมพลสฤษดิ์ที่เรามีการพัฒนาถนนหนทางต่างๆมากมายพัฒนาเมืองกรุงเทพมี ทหารอเมริกันเข้ามา
อืม
แล้วก็เลยมี สถานบันเทิงรองรับทหารอเมริกันพวกนี้มาดูมันบูมเข้ามาในช่วงนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อศึกษาจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์แล้วเพราะว่าในช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเริ่มมีพัฒนามาแล้ว มันเป็นพัฒนาการตั้งแต่ในช่วงที่สยามติดต่อกับชาวต่างชาติตั้งแต่ยุค การทำสนธิสัญญาเบลริงเป็นต้นมา
ก็คือนานมากรัชกาลที่สี่
ใช่แต่ว่า
ครับ
รัชกาลที่4จนมาพัฒนาประเทศในสมัยรัชกาลที่5แล้วก็มาถึงในสมัยรัชกาลที่6จะเน้นในช่วงทศวรรษที่
เออ
2460 ซึ่งช่วงเวลานี้เราก็จะเห็นว่าชีวิตยามค่ำคืนเนี่ย มัน มี ความหลากหลาย
คือเริ่มเกิดขึ้น
มีสถานที่ท่องเที่ยวใช่ครับมีสถานเริงรมย์สถานบันเทิงต่างๆเกิดขึ้นในยุคนี้เป็นจำนวนมาก
จริงๆทางแอบถามตรงนี้คือถ้าผมเป็นคนสมัยก่อนนะคุณวิรยุทธ์ถ้าผมยุคนั้นอะ คนกรุงเทพเขา จะต้องไปเที่ยวที่ไหนแล้วเขารู้ได้ไงว่ามีที่เที่ยวตรงไหนยังไงแล้วมัน น่าสนใจยังไงบ้างฮะ
ที่เที่ยวมีเยอะมากแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นในยุค 2460 เป็นต้นมาเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ ความบันเทิงแบบสังคมเมืองสมัยใหม่เพราะก่อนหน้านั้นในยุคจารีตก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม ครับ
ในความแหล่งท่องเที่ยวแบบสมัยใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างก็
อืม
อันดับแรกก็คือโรงภาพยนตร์ เราสามารถที่จะไปชมภาพยนตร์ได้ทั่วทุกมุมเมืองของกรุงเทพเลยในช่วงยุค
ฮะ
2460 เป็นต้นมาในระหว่างถึง 2480
ครับ
สองก็คือสถานกินดื่มสาธารณะอันนี้หมายถึง
อาจจะเหมือนไนท์คลับเป็นผับ
ผั บบาร์ร้านเหล้า
เกิดขึ้นแล้ว
เบียร์ฮอลล์ต่างๆเกิดข้นแล้วใช่ครับ
ยุคนั้นเกิดขึ้นแล้วเรียบร้อึย
แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็เป็นสถานเริงรมย์สถานเริงรมย์ตรงนี้เนี่ยคือจะเน้นไปที่โรงเต้นรำ
อืม
คือจะมี ความบันเทิงทางการอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องก็เกิดขึ้นในยุคนี้เช่นกันอีกที่หนึ่งก็เป็นสวนสาธารณะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแบบใหม่ของคนเมือง
อืม
ในหนังสือนี้ยกตัวอย่างสวนลุมพินีและเขาดินวนาที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นครับ
อืมคือจริงเวลาไปเนี่ยคือเขาไปทำอะไรกันบ้างฮะจริงอย่างที่น่าสนใจคืออย่าง โรงเต้นรำที่จริงเราอย่างที่เห็นภาพนี้ก็มีเหมือนเป็นนางรำพำอะไรต่างๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้เป็นนางระบำของตึก9ชั้นหรือว่าตึกไพบูลย์สมบัติที่อยู่ถนนเยาวราชนะครับ เขาก็จะมีโฆษณาในหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ยถามว่าไปทำอะไรกันก็ไปดูการแสดงเต้นรำที่ตึกไพบูลย์สมบัติที่ตึก9ชั้นนี่แหละ
อืม
การแสดงเต้นรำคือส่วนใหญ่จะเป็นนักเต้นระบำอยู่บนเวที ไม่ได้ลงมาเต้นคู่กับแขก
ครับ
แล้วก็ไปชมให้มัน ดูตื่นตาตื่นใจ
อ่ะสมัยก่อนเขาจะเรียกอะไรนะจัมบะอะไรอย่างนั้นป่ะฮะ
อันนี้อีกเป็นอีกประเภทหนึ่งใช่ซึ่งจะเข้ามา
อีกประเภทหนึ่งเหมือนกัน